ทางด้านของสหรัฐกับ EU ค่ะที่ต้องบอกว่ามีในเรื่องของข้อพิพาทกันระยะเวลายาวนานกว่า 17 ปีนะคะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าข้อพิพาทนี้จะได้ข้อสรุปกันแล้วด้วยค่ะโดยทางด้านของสงครามการค้าที่ยืดเยื้อมานานกว่า 17 ปีระหว่างสหรัฐและสหภาพยุโรปหรือว่า EU กรณีการให้เงินอุดหนุนต่ออุตสาหกรรมการบินของทั้งสองฝ่ายได้มีข้อยุติลงแล้วค่ะหลังบรรลุข้อตกลงยุติการทำสงครามการค้าที่เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐและก็ EU ต่างกล่าวหาแต่ละฝ่ายว่าให้เงินอุดหนุนที่ผิดกฎหมายมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์แก่ Boeing แล้วก็ Airbus เพื่อชิงความได้เปรียบในการแข่งขันในอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องบินค่ะต่อมานะคะรัฐบาลสหรัฐเขาได้มีการยื่นเรื่องร้องเรียนต่อองค์การการค้าโลกหรือว่า WTO ในปี 2547 เกี่ยวกับการที่รัฐบาลยุโรปให้การอุดหนุนที่ไม่เป็นธรรมต่อการผลิตเครื่องบิน Airbus A350 และ A380 ในปี 2562 เห็นพ้องกับสหรัฐว่ารัฐบาลยุโรปให้การอุดหนุนที่ไม่เป็นธรรมต่อการผลิตเครื่องบิน Airbus และการที่ EU ให้เงินอุดหนุน Airbus ได้ส่งผลกระทบต่อสหรัฐค่ะจึงเห็นชอบต่อข้อร้องเรียนนะคะของสหรัฐในการเรียกเก็บภาษีต่อสินค้านำเข้าจากยุโรปวงเงิน 7.5 พันล้านดอลลาร์ขณะที่ EU เขามีการประกาศว่าพร้อมที่จะตอบโต้สหรัฐหากสหรัฐเดินหน้าเรียกเก็บภาษีดังกล่าวด้วยโดยความขัดแย้งนี้นะคะก็สิ้นสุดลงหลังจากที่คุณโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้มีการเดินทางเยือนยุโรปในสัปดาห์นี้ค่ะทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะระงับการเรียกเก็บภาษีต่อสินค้านำเข้าจากแต่ละฝ่ายเป็นระยะเวลา 5 ปีแล้วก็ยังมีการตั้งคณะกรรมการนะคะคณะทำงานขึ้นมาเนี่ยมาทำงานร่วมกันด้วยค่ะ
ค่ะหลังจากนี้นะคะเป็นที่น่าจับตาแล้วล่ะค่ะหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะได้มีการร่วมไม้ร่วมมือนะเจรจาหย่าศึกกับทางด้านของ EU ร่วมมือกับบรรดาพันธมิตรนะคะเพื่อที่จะขึ้นมาต่อกรกับอำนาจและก็อิทธิพลของจีนนะคะต้องรอดูว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศสหรัฐและจีนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง